สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกคนดำดิ่งลงไปในหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปเลยก็ได้ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Drunkard's Walk ครับ ชื่อหนังสือเปรียบเปรยภาพของคนเมาที่เดินออกจากบาร์ ก้าวแต่ละก้าวของเขาดูเหมือนจะไร้ทิศทางสเปะสปะไปมา แต่เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่รอยเท้าทั้งหมด เราอาจจะเผลอสร้างเรื่องราวขึ้นมาในหัวว่าอ๋อ เขาพยายามจะเดินไปที่เสาไฟฟ้านั่นเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันเป็นแค่การเดินแบบสุ่มๆ หนังสือเล่มนี้บอกว่าชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันเลยครับ เรามักจะมองย้อนกลับไปในอดีต แล้วพยายามลากเส้นเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อสร้างเป็นเรื่องราวที่มีเหตุมีผลขึ้นมา ทั้งที่หลายครั้งความสุ่มหรือความบังเอิญคือผู้กำกับตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านั้น และหนังสือเล่มนี้ได้แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วน เราไปเริ่มที่ส่วนแรกกันครับ ส่วนที่หนึ่ง ทำไมสมองของเราถึงไม่เก่งเรื่องการสุ่ม ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสมองเราก่อนครับ สมองของมนุษย์เราเป็นเครื่องจักรชั้นดีในการหารูปแบบครับ ความสามารถนี้ถูกขัดเกลามานับแสนปีเพื่อให้อยู่รอด บรรพบุรุษของเราที่เห็นพุ่มไม้สั่นแล้วก็รีบคิดไปว่าเป็นสัตว์ร้าย แม้ว่าจะคิดผิดถึง เก้าสิบเก้า ครั้ง แต่ครั้งที่หนึ่งร้อย มันก็เป็นสัตว์ร้ายจริงๆ ก็ทำให้เขารอดชีวิตและส่งต่อยีนคิดเผื่อไว้ก่อนมาถึงเรานั่นเองครับแต่ในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อนความสามารถนี้กลับสร้างปัญหาครับ มันทำให้เราเผลอไผลไปกับอคติทางความคิดหลายอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ เราไปดูกันทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งคืออคติที่ทำให้นึกถึงได้ง่าย เรามักจะให้น้ำหนักเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ มากกว่าข้อมูลทางสถิติที่น่าเบื่อ นี่ก็คือเหตุผลที่เรามักจะกลัวการขึ้นเครื่องบินมากกว่าการขับรถทั้งที่สถิติบอกว่าการเดินทางโดยรถยนต์นั้นเสี่ยงกว่าหลายเท่าเลยครับ แต่เพราะว่าข่าวเครื่องบินตกเป็นข่าวใหญ่และสร้างภาพจำที่รุนแรงในหัวเรามากกว่านั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับคืออคติที่เข้าข้างความคิดของตัวเอง เรามีแนวโน้มที่จะเปิดรับเฉพาะข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมของเรา และปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้ง ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับคือเรื่องความเชื่อทางการเมืองหรือประเด็นทางสังคมอย่างโทษประหารชีวิตครับ คนที่เชื่อว่ามันได้ผลก็จะสนใจอ่านแต่งานวิจัยที่สนับสนุนฝั่งตัวเอง ทำให้ความเชื่อนั้นยิ่งฝังรากลึกโดยไม่เปิดใจรับฟังอีกมุมหนึ่งเลยครับ ข้อที่สามครับภาพลวงตาแห่งการควบคุม มนุษย์เราชอบที่จะรู้สึกว่าตัวเองควบคุมสิ่งต่างๆได้ เราจึงมักเชื่อว่าเราสามารถมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของความบังเอิญได้ เช่นการเลือกเลขลอตเตอรี่ด้วยตัวเอง หรือการเป่าลูกเต๋าก่อนทอย โดยเชื่อลึกๆว่ามันจะช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้นครับเรามาต่อกันที่ส่วนที่สองของหนังสือเล่มนี้ครับ คือความสำเร็จและความล้มเหลวในมุมมองที่เปลี่ยนไป ประเด็นที่ทรงพลังมากในหนังสือเล่มนี้คือการท้าทายมุมมองที่เรามีต่อความสำเร็จและความล้มเหลวครับ เรามักจะยกย่องคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงว่าเป็นอัจฉริยะ แต่ผู้เขียนชวนให้เรามองลึกลงไปในปัจจัยที่แวดล้อมที่เรามองไม่เห็นครับ อย่างเช่นกรณีของคุณบิลเกต นอกจากความสามารถแล้ว จังหวะชีวิตที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการที่ Microsoft ได้รับโอกาสในการพัฒนาระบบปฏิบัติการให้กับ ไอ บี เอ็ม ซึ่งโอกาสนั้นส่วนหนึ่งก็มาจาก connection ของครอบครัวเขาที่มีกับผู้บริหารของ ไอ บี เอ็ม ครับ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความสามารถ จังหวะ และโอกาสที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม ซึ่งเรามักจะมองข้ามปัจจัยสองอย่างหลังไปเสมอเลยครับ ในทางกลับกันครับ สังคมมักจะตรีตาคนที่ไม่ประสบความสำเร็จว่าเป็นพวกขี้แพ้ หรือพยายามไม่มากพอ โดยไม่พิจารณาถึงปัจจัยภายนอก เช่นการขาดโอกาส ขาดเครือข่าย connection หรือแค่โชคร้ายที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจพอดี การเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจต่อความล้มเหลวของผู้อื่น และจะถ่อมตัวมากขึ้นเมื่อเราประสบความสำเร็จขึ้นมาครับ มาต่อกันที่ส่วนที่สามครับ คำว่ามือขึ้นมีจริงหรือเปล่า หรือเป็นกับดักในโลกกีฬาและการลงทุนครับ ในโลกของกีฬาและการเงิน เรามักจะตกหลุมพรางของสิ่งที่เรียกว่า Hot Hand Fallacy ครับ หรือความเชื่อเรื่องมือขึ้นนั่นเองครับ เรามักจะเห็นนักบาสเกตบอลชุดลูกลงติดต่อกันหลายครั้ง เราก็เชื่อว่าเขากำลังมือขึ้น และลูกต่อไปก็น่าจะลงอีกแน่ๆเลย แต่เมื่อนักสถิติไปวิเคราะห์ข้อมูลจริงๆ กลับพบว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ โอกาสที่นักบาสคนนั้นจะชูตลูกต่อไปลง มันก็ยังเท่ากับค่าเฉลี่ยปกติของเขาอยู่ดี ลำดับการชุดลงติดๆกันนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ตามหลักความน่าจะเป็น เหมือนกับการโยนเหรียญแล้วออกหัวติดกัน สี่ห้า ครั้ง ไม่ได้แปลว่าครั้งต่อไปจะมีโอกาสออกหัวมากขึ้นเลยครับ ในโลกการลงทุนก็เช่นกันครับ นักลงทุนมักจะแห่ไปลงทุนในกองทุนที่ผู้จัดการทำผลงานได้ดีเยี่ยมในปีที่แล้ว โดยเชื่อว่าเขาจะมือขึ้นต่อไป แต่ข้อมูลก็ชี้ชัดว่าผลงานในอดีตโดยเฉพาะในระยะสั้น แทบจะไม่ได้เป็นตัวการันตีผลงานในอนาคตเลยครับ แนวโน้มระยะสั้นในตลาดหุ้นส่วนใหญ่ มักจะเป็นเพียงความผันผวนแบบสุ่มเท่านั้นเองครับ มาต่อกันที่ส่วนที่สี่ของหนังสือเล่มนี้ครับ คือโค้งระฆังคว่ำ หรือแบบจำลองของความสุ่มครับ นักวิทยาศาสตร์เขาทำความเข้าใจเรื่องความสุ่มนี้ได้ยังไง เครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากคือการแจกแจงปกติ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโค้งระฆังคว่ำครับ ลองนึกภาพการวัดส่วนสูงของคนจำนวนมากดูนะครับ คนส่วนใหญ่จะมีความสูงอยู่ใกล้ๆค่าเฉลี่ย ส่วนคนตัวสูงมากๆหรือเตี้ยมากๆก็จะมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อนำข้อมูลมาพลอตเป็นกราฟ มันก็จะออกมาเป็นรูปโค้งเหมือนระฆังคว่ำนั่นเองครับ โค้งนี้ปรากฏอยู่ทุกที่ครับ ตั้งแต่คะแนนสอบ ผลการวัดทางวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงการให้คะแนนคุณภาพสินค้า หนังสือได้ยกตัวอย่างการให้คะแนนไวน์ได้น่าสนใจมากครับ ไวน์ขวดหนึ่งที่ได้คะแนน เก้าสิบ คะแนน ไม่ได้แปลว่ามันคือไวน์คุณภาพ เก้าสิบ คะแนนเป๊ะๆเสมอไป มันอาจจะเป็นไวน์ที่ดีมาก มีค่าความเบี่ยงเบนน้อย หรืออาจจะเป็นแค่ไวน์ที่ดีที่มีความไม่แน่นอนในการให้คะแนนสูงก็ได้ ซึ่งหมายความว่านักวิจารณ์คนอื่นอาจจะให้คะแนนมันแค่ แปดสิบแปด หรือ เก้าสิบสอง ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ โค้งระฆังคว่ำสอนให้เรารู้ว่าทุกการวัดผลมันมีความคลาดเคลื่อนแบบสุ่มแฝงอยู่เสมอครับ มาถึงส่วนที่ ห้า ครับ เมื่อการใช้สถิติผิดๆนำไปสู่โศกนาฏกรรม การไม่เข้าใจความน่าจะเป็นอย่างถ่องแท้ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หนังสือได้เล่าถึงเรื่องจริงที่น่าสลดใจของชาลีคลาร์ก เป็นคุณแม่ชาวอังกฤษที่ถูกตัดสินว่าฆ่าลูกน้อยสองคนของตัวเอง ในชั้นศาลผู้เชี่ยวชาญให้การว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะไหลตายในทารก ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตตามธรรมชาติเกิดขึ้นในครอบครัวเดียวกันถึงสองครั้งนั้น มีน้อยมากๆครับ แค่ประมาณหนึ่งในเจ็ดสิบสามล้านเท่านั้น อัยการจึงใช้ข้อมูลนี้โจมตีว่าเมื่อโอกาสเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันน้อยมากขนาดนี้ ก็แปลว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการฆาตกรรม นี่คือตัวอย่างสูตรคลาสสิกของการให้เหตุผลที่ผิดพลาดของอัยการครับ พวกเขาลืมถามคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ และโอกาสที่แม่คนหนึ่งจะลงมือฆ่าลูกตัวเองสองคน มันมีมากหรือน้อยแค่ไหน ซึ่งเหตุการณ์แบบนั้นก็คงหาได้ยากมากๆเช่นกัน การเปรียบเทียบความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หาได้ยากมากๆสองเหตุการณ์โดยตรง โดยไม่พิจารณาบริบทอื่นเลย คือข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่ทำให้แซลลี่คลาร์กต้องติดคุกฟรีไปหลายปี ก่อนที่คำตัดสินจะถูกกลับในภายหลัง เรื่องนี้ยังเกิดขึ้นในวงการแพทย์ด้วยนะครับ เช่นการตีความผลตรวจเมมโมแกรมเป็นบวก โดยไม่คำนึงถึงอัตราความชุกของโรคในประชากร ซึ่งอาจนำไปสู่ความวิตกกังวลและการรักษาที่ไม่จำเป็นได้ครับ มาถึงส่วนที่ หก ของหนังสือกันแล้วครับ คือเรื่องของขีดจำกัดของการทำนายและ Butterfly Effect ถึงแม้เราจะมีทฤษฎีความน่าจะเป็นที่ทรงพลังนะครับ แต่หนังสือก็ยังย้ำเตือนว่าเราไม่สามารถทำนายอนาคตของระบบที่ซับซ้อนได้สมบูรณ์แบบหรอกครับ ตรงนี้เองที่ทฤษฎีความอลวนหรือ Chaos Theory เข้ามามีบทบาท นักอุตุนิยมวิทยานามว่าคุณเอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ คือผู้ค้นพบปรากฏการณ์นี้โดยบังเอิญครับ เขาพบว่าแค่การป้อนตัวเลขทศนิยมในแบบจำลองสภาพอากาศของเขาต่างกันเพียงเล็กน้อยครับ เช่น ศูนย์จุดห้าศูนย์หก แทนที่จะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด กลับให้ผลลัพธ์การพยากรณ์อากาศในระยะยาวที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่คือที่มาของคำว่า Butterfly Effect ครับ ที่ว่าผีเสื้อขยับปีกที่บราซิล ก็อาจก่อให้เกิดพายุทอร์นาโดที่เท็กซัสได้ มันคือบทเรียนที่สอนเราว่าในระบบที่ซับซ้อนอย่างตลาดหุ้น การเมือง หรือแม้กระทั่งเส้นทางอาชีพของเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราคาดไม่ถึง ก็สามารถส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงได้เสมอ ดังนั้นเราจึงควรระวังการเชื่อคำทำนายที่ฟันธงอย่างมั่นใจจนเกินไปครับ มาถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่เจ็ดของหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในโลกแบบสุ่มนี้ได้ยังไง สุดท้ายนี้หนังสือไม่ได้บอกให้เรายอมจำนนต่อโชคชะตานะครับ แต่แนะนำให้เราเป็นนักเดินเรือที่ฉลาดในมหาสมุทรแห่งความไม่แน่นอนนี้ครับ นี่คือเครื่องมือบางอย่างที่เรานำไปปรับใช้ได้ครับ ข้อที่หนึ่ง ถามตัวเองเสมอว่า แล้วมันอาจจะเป็นอะไรได้อีก เมื่อเราได้ยินใครอธิบายเหตุการณ์อะไรแบบฟันธง ลองถามคำถามนี้ในใจดูครับ มันจะช่วยเปิดมุมมองให้เราพิจารณาปัจจัยอื่นๆที่อาจจะส่งผลกระทบก็ได้ ต่อมาข้อที่สองครับ ให้เล่นเกมถ้าหากว่าจุดๆๆ ลองชวนเพื่อนหรือครอบครัวมาเล่นเกมง่ายๆครับ เช่นถ้าหากพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่จะเกิดอะไรขึ้นกับแผนชีวิตของเราบ้าง การเล่นแบบนี้จะช่วยให้เราฝึกคิดอย่างยืดหยุ่นและเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันได้ดีขึ้นครับ และข้อที่สามครับ อย่าเชื่อกลุ่มตัวอย่างเล็กๆ จำไว้เสมอว่าข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเล็กๆนั้นถูกบิดเบือนได้ง่ายจากความผันผวนแบบสุ่ม อย่าเพิ่งรีบสรุปประสิทธิภาพของยาจากผลการทดลองในคนแค่สิบคน หรือตัดสินฝีมือผู้จัดการจากผลงานแค่ไตรมาสเดียวครับ และสุดท้ายครับข้อที่สี่ ลองปล่อยให้ความบังเอิญนำทางบ้าง สำหรับการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย เช่นจะดูหนังเรื่องอะไรดี หรือไปกินข้าวเย็นที่ไหนดี ลองโยนหัวโยนก้อยหรือใช้แอปสุ่มดูบ้างครับ มันช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการต้องตัดสินใจในทุกเรื่อง และทำให้เราตระหนักว่าการปล่อยให้ชีวิตมีเรื่องบังเอิญบ้างก็สนุกดีเหมือนกันครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หนังสือ The Drunkard's Walk ไม่ใช่หนังสือที่สอนสูตรคำนวณที่ซับซ้อนครับ แต่เป็นหนังสือที่ปรับเปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลก มันชวนให้เราถ่อมตัวเมื่อเราสำเร็จ และให้อภัยเมื่อล้มเหลว และตั้งคำถามกับเรื่องราวที่เราเคยเชื่ออยู่เสมอ การยอมรับว่าความสุ่มคือส่วนหนึ่งของเกมชีวิต จะทำให้เราเป็นผู้เล่นที่ฉลาดขึ้น สงบขึ้น และมีความสุขกับเส้นทางที่คดเคี้ยว และคาดเดาไม่ได้นี้ได้มากขึ้นครับ และแน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะลงรายละเอียดมากขึ้น ก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันได้ใหม่ที่หนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ